Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านสารวัตร ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สอง ตำบลวังกระแจะ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น เก้า ห้องเรียน จำนวนนักเรียนก่อนระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน รวม สองร้อยยี่สิบเก้า คน ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านสารวัตร ประกอบด้วยผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน
โรงเรียนบ้านสารวัตรภายใต้การบริหารงานของนายวุฒิชัยชูชื่นผู้อำนวยการโรงเรียน นายพนาวันสาระสาริน นางมะลิแก้วใหญ่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวชนทิชาคงมีผลหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวชนินาแสนแก้วหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายไกรสร เพ็งเจริญหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาววิจิตาตะมะวงศ์ นางสาวรัชพรสะทองแดง นางสาวชวีวรรณจันแก้ว นางสาวเดือนผิวอ่อน นายชนัดการกนกพร นางสาวรพีพันธ์นกดำ นางสาวอนันตยาเจริญจิต นางสาวยานินพิลาศรี นางสาวนวลจันทร์จันระมูล และนายสุรชัยขาวสลับโรงเรียนบ้านสารวัตรภายใต้การบริหารงานของนายวุฒิชัยชูชื่นผู้อำนวยการโรงเรียน
มีการบริหารการจัดการศึกษาโดยรูปแบบสารวัตรโมเดล มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ และมีความเป็นเลิศในด้านวิชาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้นักเรียนเก่ง ดี มีสุข และเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามวัย การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับความสนใจ ความต้องการและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไว้บริการทั่วทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนมีแผนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ เน้นให้ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ส่งเสริมการพัฒนาครู เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการด้านการศึกษา และได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน มีการจัดทำแผนการตรวจสอบ ติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษา และดำเนินงานการบริหารงานด้านงบประมาณ เป็นไปตามกรอบระเบียบ ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ ปรับภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อม ให้มีความปลอดภัย สะอาด น่าอยู่ น่าเรียนรู้ตลอดเวลารณรงค์ให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติด บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า ปรับปรุงห้องน้ำ ห้องสุขา ให้ได้มาตรฐาน ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านสารวัตรยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน เพื่อที่จะได้สร้างคนดี สร้างคนเก่ง สร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบต่อไป